สองงานอะไร มึงดู มึงดูคณิตด้วย
แล้วก็ไม่เกี่ยวไง
บ้าบอ
กูขับเองมา
เอา
เฮ้ย
ขับเป็นเหรอ กู <laughs> จะรอดูมึงขับ กูว่าละไม่รอด
มันคือเกียร์สองใช่ไหม
ฮะ
มันคือเกียร์สอง
มึงก็ดูเกียร์ดิ
เออมันคือเกียร์สอง
มึงไม่กำคลัตช์ก่อนมันจะไปได้ไงล่ะ
เหรอ
รถมันมีคลัตช์ มึงลงเหอะ อ่ะดู
แล้วมันจะเข้าเกียร์ว่างไงอ่ะ
เกียร์ว่างมันจะเหมือนบิ๊กไบค์ มันอยู่ระหว่างเกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง
นั่นแหละแล้วแล้วกูจะเข้าเกียร์ว่างไง อ๋อ
มันอยู่ระหว่างเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองอะ
หาเครื่องมาอุดท่อดิ
<laughs> กำคลัตช์ก่อน
ด้านไหน
กำคลัตช์ข้างข้างอันนี้เออข้างขวาข้างขวาเอาข้างซ้ายข้างข้างซ้าย เข้าเกียร์แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็พร้อมกับบีบคันเร่ง อย่าปล่อยเร็วค่อยๆปล่อย ไม่บีบคันเร่งอ่ะ
เห็นแล้ว
ลง ลงมันจะไม่ถึงร้านเขา ลง ไป โอ้อะไรเนี่ย ร้านอยู่ไหน
ไปไปรีบไปรีบไปรีบไปก่อนเจ็ดรถมา
ข้างหน้าเนี่ยไม่ตันใช่ไหม
ฮะ
มันไม่ตันใช่ไหมข้างหน้าเนี่ย
ไม่ได้ยิน
<laughs> เออไปได้อยู่ช่างมัน เออมันไม่ได้ยินนะสวัสดีครับท่านผู้ชม TBF VLOG นะครับวันนี้ กลับมาจะไปปริ้นงานนะครับทำงานส่งครูสักหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะครับหนึ่งคน
ไป ไปไป ควายร้านปิด ทำลูกเจ็ดห้าเลยไหม
ฮะ
ลูกเจ็ดห้า
ทำไมทำไม
เก้าห้าก็ได้เก้าห้า
โอ้ กูว่ามึงไปซื้อมึงไปซื้ออันนี้บิ๊กไบค์ดีกว่า
เหมือนในนี่ไง
ได้ทำลูกก็
อ่าฟอร์ซ่ารุ่นเก้าศูนย์อ่ะเคยเห็นไหม
โอ้
ตอนมันว่างอ่ะ เออไอ้เจ้าบิดบิดเท่ากับลอยเว้ย
มึงก็ต้องเข้าใจ
แรงแรงจริงเกือบสองร้อยมั้ง
ถ้าถ้ากลัวรถกลัวไปทำอ่ะมันก็ไม่ได้ มันควันทดสูบได้สูงสุดนะห้าสิบหก
เฮ้ยแค่ควันออกเป็นไรไหม
ว่าเสื้อมันได้แค่นั้นถ้าใหญ่กว่านั้นมันต้องไปตีปอกใหม่
มือสองก็ยังดีมีขับ เชื่อไหมแม่งร้อยสิบเหมือนเพื่อนก็ร้านร้านนั้นอ่ะเห็นเห็นร้านข้างหน้าไหม
เออ
เออไอ้น้องเจ้าของร้านมันก็ใช้ร้อยสิบ มึงเชื่อไหมเกียร์สอง เกียร์สองได้ประมาณ ร้อยร้อยสิบมั้งร้อยร้อยสิบร้อยยี่ได้แหละ
หน้าไมค์หรือ จี พี เอสเกียร์สองร้อยสิบร้อยยี่นะ
หน้าใหม่หน้าใหม่ หน้าใหม่ จี จีก็น่าจะได้แค่ร้อยเดียวเกียร์สอง
G ก็เก้าเก้าสิบกว่า
จีร้อยเดียว
เออ G ร้อยเดียว
เออร้อยร้อยหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งร้อยสองมั้ง เกียร์สามเกียร์สามยังไม่เคยลอง พังหมดก่อน
นี่ไงก็ขี่ไปเส้นบ้านกูไงตรงดิ่งเลยน่ะ <laughs> โคตรตรงเลยน่ะ
แต่ยังไงมันมันแต่งยังไงมันก็สู้ร้อยยี่สิบห้าไม่ได้
ใช่ร้อยยี่สิบห้าอัตราทนมันเยอะกว่า
เออ ร้อยยี่สิบห้ากินปาก
กูว่าสู้เอสพันไม่ได้หรอก
เอาอะไรไปวัด
ตลับเมตรเอาตลับเมตรไปวัด
ก็สวยเอาจริง
ฮะ
ตอนเนี้ยมีเล็งอยู่แบบถ้าอยากได้มี แซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ กับ เอส พัน เอส พันมาดูจากไหน
เดี๋ยวนี้เฮทูนไม่สวยแล้ว
เออไม่มัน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 มีหนวดมันมีหนวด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 แมงสาบอ่ะ
กูจะไปชอบกูจะไปชอบ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ มากกว่า ทรงมันใหญ่ดีกูชอบกูชอบอะไรใหญ่ๆ มีรุ่นพี่เพื่อนกูเอ่อเขามาชวนมามาชวนออกทริปตอนหลังสงกรานต์อ่ะไป
ไม่ได้ยิน
มีมีรุ่นพี่คนนึงอ่ะเขาเขามาเขามาชวนกูไปออกทริปพัทยาน้อย
อ๋อ ไปได้ไหมยายให้ไป
ไม่น่า
<laughs>
<laughs> ยายไม่ได้ไป มีรุ่นพี่ใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อน
พัทพัทยาน้อยครั้งที่แล้วก็ไป
กูไม่เคยไปไงกูเคยแต่ขี่ผ่าน
พัทยาน้อยนี่คือของของของที่นี่หรือของของกรุงเทพ
นี่นี่
อ๋อ
ของบน
ของอ๋อเย่เย่
อุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ย <laughs> นกไม่จะเสยบอกกันน็อกกูแล้ว
หาอะไรมาอุ่นไหม
<laughs> ท่อมันไม่ดังหรอก
มันไม่ดังเว้ยถ้าถ้าถ้าขึ้นถ้าอยู่บนรถอ่ะมันไม่ดัง
ใช่
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะหรือแบบระยะนั้นอ่ะไม่ดัง คนขับอ่ะมันจะรู้สึกแบบสนุกเว้ย
แต่ไอ้
เนี่ยเข้าใจว่า
แต่ไอ้คนนั่งอ่ะ
เออแต่คนนั่งแบบนั่งชิวๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยก็รำคาญ
<laughs> กูก็ได้พลาดอยู่เหมือนกันแต่กูกำลังเก็บตังค์อยู่ ไอ้นะ
ลองลอง
พาไฟแดงเลยไหม
โอ้ยเหี้ยร้อยกว่าวิมีไหมเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยนานยังวะ
อ๋อเลี้ยวก็ได้ไปเลี้ยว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 ไอ้เหี้ยไม่ตรงหรอก ขวา นี่เป็นไงเหี้ยโกสุดยอด
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย
แค่หนึ่ง
ไม่ผิดกฎ
ไม่ผิดไม่ผิดซ้ายผ่านตลอดอยู่แล้ว
ไปทาง ซ้ายทางไหน
นี่แหละ
ซ้ายเหรอ
เออ แล้วก็จอดดิ ผ่านตลอดเออนี่ตรงไป
พากูขับรถได้เหี้ยมาก บอกทางกูได้เหี้ยมาก
สรุปก็ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย
เอาหมวกกันน็อกมาทำไม
นี่นี่
ไปไหนทีนี้
แต่โลตัสดิ
รถตอนไหน
โลตัสเนี่ย
ไปทำไม
ไปหาซื้อของไง
มึงไปหาซื้อของมึงปวดขี้
ไอ้หาซื้อของก่อน ไม่หายไม่หายกูจำได้ไม่หาย
กูกุญแจรถไปไปไหน
เอา
เฮ้
ของเจงอ๋อนั่นไงเออดีเจอ
<laughs> นี่ว่าจะลืมแล้ว
สักหน่อยสักหน่อย
อุตลุงเหมือนกันไง เออมันเอานี่ใส่กระเป๋าให้กูหน่อยดูงานครับท่านผู้ชม คนเดียวเลย เอางาน
เตรียมหมดเลยเหรอ
ใช่เคลียร์หมดเลย
หน้าเลย
กูสบายอยู่แล้วกูไม่มีอะไรทำ แม่งก็ขอครูส่งวันศุกร์วันสุดท้ายไง
เออถ้าอย่างนั้นอ่ะกูก็จะพร้อม พร้อ พร้อมที่จะให้มึงทำเสร็จใช่ไหมพอมึงทำเสร็จ
มึงมึงก็จะเล่าของกู
เอางานของมึงส่ง
ฮะ
เออ
เอางานกูส่ง
กูถ่ายไว้พอกูถ่ายปุ๊บแล้วมึงก็จะต้องแบบ เอาพอมึงเอาไปส่ง
อืม
กูก็จะส่งแต่ต้องเอาไปดัดแปลงนิดนึง ให้แบบให้ให้ให้ลายมือมันต่างกันหน่อย
ส่งส่งโต๊ะครู ไม่ได้ส่งไฟล์
ไม่เป็นไร กูก็บอกไปดิว่ากูทำหายแต่ถ่ายรูปเอาไว้พร้อมส่ง ไม่ยากครั้งที่แล้วกูก็ทำอย่างนี้
เอ๊ะทำไมลายมือเหมือนกัน
ไม่ก็มันมีแอปดัดแปลงลายมืออยู่
<laughs> โอ้มึงนี่ชั่วเนาะ ไปไหนทีนี้
โลตัสไงก็บอกอยู่โลตัส
รถท่านไหนไม่รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปุ๊บเลี้ยวขวาบอกทาง
ตรงไปเนี่ย
อ่า
นี่พากูไปเจอด่านอ่ะ
ขวาให้ไม่ขายมีใบขับขี่
แต่ท่อน่ะดิ
ฮะ
<laughs> ท่อรถมันดัง
เฮ้ยมันไม่เกินเก้าห้ามันไม่เกินเก้าสองหรอกมั้ง
เกิน เอ้าวันนี้ไฟแดงเป็นไรอ่ะ
อ่ามันน่าจะเช้าอยู่
เช้าอะไรจะจะสิบเอ็ดโมงเรา
อย่าไปกลัวเนี่ยเห็นข้างหน้านะไหมนั่นก็ป้อมตำรวจ
เออ
ตรงหอนาฬิกาข้างซ้ายนั่นก็ป้อมตำรวจ มีสองที่เลย
กูไม่กลัวกูกลัวตรงนู้น แล้วแล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้ ป้องกันเอาเป้าตำรวจแข่งเป้า
ยก
ฮะ
แหวกบิดบิดบิดยก
นึกว่าเลย
ตรงไปเลย ยก แหวกยก
หมดแล้ว
ใส่ไม่ยกอ่ะ
โอ้โห
ไม่เห็นยกสักครั้งเลย
อย่าบอกนะว่า โลตัสใหญ่
โลตัสเล็กดิจะไปทำไมโลตัสใหญ่
ตรงไหนวะ
ตรงไป
ไม่มีนี่
ไป จะเถียงอ่ะ ชำนาญทางแถวนี้แล้วมาจนชิน
เออกูก็เชื่ออยู่ว่ามึงมาจะชิน
ออกตัวยกนะ
บ้ายกไม่ได้ถ้ายกก็ดับนี่รถข้างหลังเขาชนเอานะ ไม่ได้
ยังไม่ได้ออกตัวไงมึงไวขนาดนั้นหรอ
<laughs> แต่เขารีบเนี่ย
สามสอง ยก อะไรเหรอมันไม่ยกอ่ะ
มันยกไม่ขึ้นยายกูยกได้ไงเราไอ้เว้ดิ
ถ่วงหลังให้
โอ้
คนถ่วงดีเท่ากับยกได้เลย
มึงดูน้ำหนักกูด้วย
ยกเป็น
โอ้ทางตันกูมา
นี่แหละแซงซ้ายไปเลย
ไอ้เหี้ยไม่เสี่ยงคันนี้กูไม่เสี่ยง
เฮ้ยยังเคยเลยไม่เป็นไรหรอกแค่เกือบตาย
แค่เกือบตายเลย มา
ห้าสี่ไป ปิดเลยปิดเลย
ไปรถโรงพยาบาลไปก่อน
นั่งแล้วปวดตูดจังวะ
ฮะ
นั่งแล้วปวด
โอ้ยอยู่แล้ว เบาะแต่งไงเบาะแต่ง
เออ บอกมันเรียกเสียง
ใช่
ข้างหน้าเลี้ยวขวา
โลตัสใหญ่กูว่าแล้ว
เป็นโลตัสเล็ก ถ้าใหญ่มันต้องอยู่อยู่ในเมือง
นี่ไงโลตัสเล่น
อันนี้โลตัสโคตรเล็ก
โอ้ โอ้หลายชื่อ
นั่นโลตัสธรรมดาโลตัสใหญ่อยู่ในเมือง
เฮ้ยกลับกลับกลับรถ
ไม่คิดว่า นี่ ใครไม่รู้เสียงอย่างนั้นมาเป็นเวฟเฉยเลย
ฮะ
เสียงเมื่อกี้แม่งเวฟเหรอ
ใช่มันเวฟ
ว่าถ้าปล่อยไหลไปจะชนไหม
ฮะ
นี่ว่าถ้าปล่อยปล่อยไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะโดนชนตายไหม
ถ้าปล่อยไหลแล้วไปชนเนี่ย
เออแบบปล่อยไหลไม่เบรกเลย
กูไม่เป็นไรแต่มึงอะเป็นแน่
ไปเลย
กูไม่ไว้ใจกับรถพวกนี้หรอก มึงเห็นไหมมึงกับรถสามล้อตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยอันนั้น ไอ้เหี้ยมันมันไม่ใช่เว้ย
อันนั้นกรณีศึกษา โอ้
อันนั้นแบบทดลองให้ดูไงถ้า ทำอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นยังไง
อ๋อถ้าทำอย่างนั้นแล้วจะเป็น <laughs>
เขาอาจจะเห็นนั่นแหละแต่เขาอาจจะหมั่นไส้
เออกูว่างั้นแหละกูว่าเขาหมั่นไส้มึงอะ
แต่ได้ชนมาก็ ผิดอีก
มึงก็ผิดอ่ะ <laughs> แซงขวาไม่ชอบหนูชอบแซงซ้าย
ไม่ไงมัน
ทำไมรถลงมาเยอะจังวะ
แถวนี้มีโรงพยาบาล
รถชนแน่
เป็นโรคหัวใจ โลโก้โลตัสเปลี่ยนทุกปี
ฮะ
โลโก้โลตัสเปลี่ยนทุกปี
ใช่ เอาก็เพื่อแบบ
เออเปลี่ยนทุกปี
ดึงดูดลูกค้าไง
ขยันเปลี่ยนเนี่ย
เขาไม่ได้ขยันเขาไม่มีอะไรทำ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนดี
ไงกูพามาทำไมเนี่ย
เฮ้ย ซ้ายซ้ายซ้ายอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้น
ทำไม
มันเจ็บ
<laughs> กลัวเจ็บตูดเหรอ
กดด้วย
อุ้ยเหี้ย สมมติสมมติถ้าคานเหล็กมาตกไปนี่กูตายเลยนะเดี๋ยว
ไปเลย รออะไร รอเขาเลี้ยวขวา
นี่เห็นไหมเนี่ย
รอเขาเลี้ยวขวา
<laughs> ไฟเลี้ยวสลับไง เนี่ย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 เขาจะเปิดเลี้ยวเนี่ย
เอ้ยเขาเปิดรออนาคตไงล่วงหน้าล่วงหน้า
อ๋อ อ๋อมึงคิดว่ากูเชื่อไหม
เฮ้ยเขาคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยไง
ก็ยื่นมือซ้ายมาปิดก็ได้
นี่ยังเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นไฟเตือนไงว่าเออนี่กำลังเบรกอยู่นะเออ เขาไม่ปิดเลยว่ะ
เนี่ยคอยดูคอยดูคอยดู คอยดูคอยดู เงียบ
นี่ไง เฮ้ยไปเลย เกียร์ว่างแล้วบิดสักทีดิ มึงคิดว่าถ้าเหยียบเกียร์แล้วบิดมึงว่าสองคนนั้นจะมาต่อยแล้วปะวะ
น่า น่าจะ เชื่อลืม
เอาละครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ที่จริงอ่ะผมกล่าวว่าผมจะถ่ายคลิปตอนขับไปบ้านเพื่อนอยู่แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายครับ เพราะว่าผมเอ่อเข้าไปซื้อของใช่ไหมทีนี้ ขี้เกียจถ่ายครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ตอนขี่กลับ แต่จะไปถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งแทนนะครับ ที่ว่าเอ่อพาไปเที่ยวนะครับ จะพาไปเที่ยวเอ่อตรง ขัวฮักขัวแพงนะครับ ผมตรงแถวๆบ้านผมนะครับ ผมจะถ่ายช่วงตอนนู้นนะครับ ออกจากบ้านเพื่อนแล้วก็กลับบ้านผมนะครับ อีกช่วงหนึ่งแต่จะเป็นอีกคลิปนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อาจจะไม่มีซ้ำให้อ่านนะ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ